บอกว่าออกอาวุธได้แล้วยกที่สามแล้ว เอา วงในวงในซุปเปอร์ท็อป จะทำได้ดีไหม เขาทรายน้อยเขาทรายน้อยกันไว้ อ่า ได้บิดนะ โอ้ ใช้เหลี่ยมลูกนี้ <laughs> อ่าเขาทรายน้อยมีเหลี่ยมนี่ไม่ถอยเยอะ ไม่เดินเยอะ อ้าวซ้ายไปเน้นๆหนึ่งดอก อ่า ยกสามแล้ว ซุปเปอร์ท็อป อ้าว ตีได้ไหม โอ้ โดนยัดไส้ไป ซุปเปอร์ท็อปตีมาหนึ่งดอก เขาทรายน้อยยัดเข้าไปยัดเข้าไป ซุปเปอร์ท็อปตี ตีได้ไหม ตีได้ไหมโอ้โหบิดลูกนี้ไอเนื้อเนื้อกับเข่าไหนเหนียวเหนียว ตี โอ้โหสองเม็ด อ้าวเหลี่ยมตัวจะช่วยได้ไหมเขาทรายน้อย อ้าวซุปเปอร์ท็อปไม่ปล่อยแล้ว อ้าวยกที่สี่แล้ว มวยไทยนี่เขาเรียกว่ายกสำคัญ ระหว่างแข้งซ้ายเน้นๆกับลูกแข็งแรงของซุปเปอร์อ่าซุปเปอร์ท็อปขยับ อ้าว ตี มีเหลี่ยมมาช่วยนิดๆ ซุปเปอร์ท็อปตีขวางก็ตีได้นะอ่าโดนยัดใส่กลับคืนมา
เขาร้อยแทงแล้วครับพี่จุ๋ม
อ่า อ่าทำอะไรกันไม่ได้ก็ ซุปเปอร์ท็อปเข้าไปจับหิ้วตีอ่า เขาทรายน้อยรอจังหวะ อ้าวรู้ทางกันอ่า เคลียร์ล่างไม่ลงอ้าวโดนเหน็บเหน็บ โอ้โห โอ้เข่าโค้งลูกนี้เม็ดสำคัญอ่าจะแก้เกมยังไง เอาซ้ายมา อ้าวไม่เดิน ไม่เดินนี่อ้าเทเอาไปทิ้งสงครามเริ่มจะสงบ นักมวยนะครับ <laughs> หมดยกสุดท้าย
เอาคู่ต่อไปเปิดเพลงส่งนิดหนึ่ง